สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาชม บอนสีชื่อว่ามหาพลนะคะ ทุกคนค่ะ กำลังจะเป็นไซส์แม่พันธุ์ สวยงามมากค่ะ มหาพล สวยนะทุกคน เป็นบอนผ่าหัว ของแม่โม พาแซบลูกสาวพี่ภรณ์นะคะ นี่สวยจริงๆ เขาจะมีหูนะทุกคนเขาจะมีหูใต้ใบแต่นี่ยังไม่ขึ้น ตามที่จริงไซส์แม่เขาถ้าอายุนานไปก็จะมีหู ค่ะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้ว นะคะ อยู่ในตับมหาชาตินะทุกคน พระเวสสันดร มหาพลนี่สวย จะมีก้านใบสีแดงแล้วก็จะลายลาย แม่พันธุ์นี้แม่โมเลี้ยงในตู้นะทุกคน เนี่ย ก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ ก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ พี่ภรณ์ แวะมา ถือโอกาส ถ่ายบอนสวยๆเพื่อนๆดู นี่คือบอนเก่าโบราณนะทุกคน มหาพล มีหลายต้น มีหลายต้น ต้นนี้ชื่อมหาพล ถ้าต้นนี้ชื่อท้าวมหาพลนะทุกคนเนี่ย ท้าวมหาพลกับมหาพลจะคนละต้นกันนะคะ สวย สีแดงๆ สีแดงๆ เป็นบอนเก่านะทุกคน กำลังจะกัดสี ค่ะ ก็จะมีหลายสีนี่ตัวนี้กัด นี่เป็นบอนเก่า ก็จะเป็นอะไรทุกคนใช่รณพัฒน์ไหม บางคนก็มองว่าเหมือนคลีโอปัตตา นะคะ ถ้าลายเขียวนี่ชื่อท้าวมหาพล ท้าวมหาพลนี่จะสวยงามมากเลยนะทุกคน เวลาเขากัดสีเต็มที่ โอ้บอนแม่โมนี่สวยมาก เนี่ยเป็นบอนที่มีราคา เลี้ยงบอนสีนี้ก็เหมือนกับเราเก็บทองนะทุกคนค่ะ เหมือนกับเราเก็บทอง ถ้า ช่วงจังหวะไหนที่เรายังไม่ได้เอาออกขายยังไม่ได้เอาออกแบ่งปัน ก็เท่ากับว่าเราก็ได้กำไรอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้เชยชม ได้ดูความสวยความงามของเขานะคะค่ะ เมื่อเวลาเขาขึ้นราคาขึ้นหรือเราพอใจที่จะขาย พอใจที่จะแบ่งปัน เราก็เอาออกมาแบ่งปันก็เหมือนตอนช่วงนี้ช่วงราคาทองคำขึ้น เราก็เอาออกมาขายนะทุกคน หรือไม่ถ้าเราไม่มาขายตอนช่วงที่ราคาอยู่ปกติ เราก็เอาไว้ประดับเอาไว้เป็นสมบัติ ใช่ไหมคะ บอนสีเนี่ยก็เหมือนกันการเลี้ยงบอนสีการเลี้ยงไม้ประดับไม้มงคล ไม้พวกนี้นะคะ ถ้าช่วงไหนจังหวะไหนที่เรายังไม่อยากขาย เราก็เอาไว้ดูเชยชมความสวยงาม ถ้าช่วงจังหวะไหนที่ราคาเขาได้ หรือเราพอใจที่จะแบ่งปันเราก็เอาออกมาขาย พี่ภรณ์ก็เลยเปรียบเทียบว่าการเลี้ยงบอนสีนี้เหมือนกับการเก็บทองนะทุกคนค่ะ ใช่ไหมคะค่ะ สวยงามมาก นี่คือแม่พันธุ์ของแม่โมกำลังเก็บจะมีท้าวมหาพล ต้นนี้มหาพล ต้นนี้ท้าวมหาพลสีเขียวๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมีคลีโอพัตตานะคะ บอนตัวนี้สวยมากอากาศเขาได้นะทุกคนค่ะ แม่โมเก็บเป็นแม่พันธุ์โอเคนะคะ คลิปนี้พี่ภรณ์พาเพื่อนๆมาอัปเดตบอนแม่พันธุ์ที่แม่โมเก็บเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรณ์ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ลาแล้วนะคะ โชคดีค่ะ